หลวงพ่อท่านประธานครับ
ยังไงครับ
มีอีกองค์อีกแล้วครับท่านประธาน
อ้าว ยัง
เดี๋ยวเป็นอะไร
เจริญพร ท่านประธานสภาทอล์ค เห็นฝั่งนู้นเล่นฮาฝั่งนี้ก็อยากจะฮาบ้าง
เอาคำพระหน่อย
เอาคำพระไว้ข่มจิตใจ
สเก็ตเตอร์
พุทธังสเก็ตเตอร์ ธัมมังแบงเกอร์ สังฆังเข้าสเก็ตเตอร์ สาธุ888
อะไร เว็บพนันเว็บพนันอีกแล้วเนี่ย
มึงตบกูทำไมเนี่ย
นรกจะกินกระบาลเอา
กูหนาวกูก็เลยเอามาห่ม เอาผ้ามาห่มกูหนาวกู
ไม่ใช่จีวรนะ
ไม่ใช่
ที่มาเล่นนี่ใช่จีวรจริงไหมหลวงพ่อ
อันขอเจริญพร ไม่ใช่จีวรเป็นผ้าไหม
ผ้าฝ้าย
ผ้าไหม
ผ้าฝ้าย
ผ้าไหม
ผ้าฝ้าย
ไม่แต่มาถามว่าผ้าใช่ไหมนั่นน่ะ
ผ้า ครับไม่น่าปูไปเลย
ไอ้เหี้ย เจริญพร
นมัสการได้สององค์นี้ไปลงนรกพร้อมๆกัน
ไม่น่าผมลุกไม่ได้ท่านประธาน
เป็นอะไรครับ
ทำไมอ่ะ
นรกกินขาแล้วครับ
สภาทอล์ค